น้องพลอยไปเอาไปน้องพลอยไปเอาน้ำน้ำยายบีมาให้ยายน้องเพชรอย่าเคาะโทรทัศน์ เอามาให้ยายหน่อยยายอยากกินน้ำ เร็ว ได้บ่นอน้องมือนี่นอ ได้บ่นอ ว้าย ว้าย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เอาน้องเพชรไปเอาดิบัดนี้ ยายบี ไอ้เขาแน่เด้อ
มาม่า
ไอ้เขาเขาจะมาให้ยาย ไอ้เขาแน่ เอออะไรคือการฝึกเขาโอเค จ้า อู้ได้มายังได้มาดูไปดูดูได้มายังเนาะ ได้มาไหมเนาะเฮียเออได้มาไปเนาะ
โอ้ตกใส่หัวตกใส่หัว ไม่ยายมา
ฮะ ว้าย ไปให้ยายแตนวางนี้เด้อ
ยายเด้อไป ยายไป
ใส่เขา
ยายเด้อไป
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ว้ายขอบคุณค่ะ อืม มายายยังหนูไปเอาขวดน้ำมาเดี๋ยวยายเทให้เลยเทขวดน้ำอีหลาที่ใส่นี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 ่ขวดน้ำอีหลาไหมนี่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 เอาขวดน้ำมาเร็วยายเทเลยให้เร็วไปเอาขวดน้ำมาเออนี่นี่นะขวดน้ำอันนั้นนมต้นไหมนี่ขวดน้ำ นี่ขวดน้ำเออขวดน้ำมาพร้อม อีหลาขวดน้ำมาพร้อมอืมเอาขวดน้ำมาพร้อมนะ เอาขวดน้ำมาให้ยายจ้า ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลย
มาม่า
จ้ากินเลยลูกหม่ำๆก็กินเลย หนูอยากกินโอเค อืม อืม เอาเทก่อนว้าย เทให้นะ ว่าจะมาไว้แต่นอ โอ้ยหนอ อย่าไว้ไหนโนโนโนมาโนดอกเบิ้ง โอเค โอเคไหมโอเคไหมคะ โอเคไหมโอเคไหมลูกโอเค เออ ว้าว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  มันจะไม่ได้ อืม อืม เสร็จแล้วยาย ได้กินยังอะลูก ไหนไหนหนูกินสิเย็นไหม โอ้โห อร่อยจังอ่ะหนูกินดูสิลูกหนูกินไหมหนูกินไหมเย็นเย็น เออ น้ำยำยัง เฮ้ย ปิดไว้ตรงนี้นะนี่ยายไว้ตรงนี้เด้อผู้ใดอยากน้ำเด้อ ผู้ใดอยากน้ำมากินเอา มาไงอีขวดนี่ ฮะ ขวดนี้มาไงอุ้ย นี่ นี่
มาม่า
มามา อืม มา ฮะโอ้ยร้องไห้ เอาใส่เอาใส่ เอาอีกไหม ใส่นะ คนละอันคนละอัน ไหน เอาออกมาได้ไงเนี่ยออกมาได้ไงเนี่ยเก่งจังเลย อ่ะเฮ้ ดิ้ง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  เอา เอาใส่กดอีกแล้วให้กดอีกแล้ว ไปเลยเข้าป่าไปเลย
ไป
ไปไหม ไอ้ของอีลาดินี่เดี๋ยวอีลาไปนี่ แล้วยายใส่ก้นให้ดีกว่า เอาเอาก้นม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 าใส่ก้นใส่ก้นใส่ก้นเลยฮึบฮึบ